มหัศจรรย์ของคำศัพท์ นอกจากคุณลักษณะอันน่ามหัศจรรย์ของอัล-กุรอานที่เราได้สาธยายไปก่อนหน้านี้แล้ว อัล-กุรอานยังมีความมหัศจรรย์เชิงคณิตศาสตร์อยู่อีกด้วย ตัวอย่างของเรื่องนี้ได้แก่จำนวนครั้งของการใช้คำศัพท์บางคำในอัล-กุรอาน คำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกันบางคำถูกนำมาใช้ในจำนวนครั้งที่เท่ากันอย่างน่าอัศจรรย์ ต่อไปนี้คือคำศัพท์ที่กำลังพูดถึงและจำนวนครั้งที่มันถูกนำมาใช้ในอัล-กุรอาน คำว่าวัน ถูกใช้365ครั้งในรูปเอกพจน์ ขณะที่รูปพหูพจน์และทวิพจน์ของวันถูกใช้30ครั้งรวมกัน ส่วนคำว่าดวงจันทร์ถูกนำมาใช้12ครั้ง คำว่าการลงโทษถูกนำมาใช้117ครั้ง ส่วนวลีของการให้อภัยซึ่งเป็นหลักการขั้นพื้นฐานในอัล-กุรอานประการหนึ่งถูกนำมาใช้มากกว่า2เท่าพอดี คำว่าดุนยาหรือโลกนี้และคำว่าอาคิเราะห์หรือปรโลกถูกนำมาใช้เท่ากันคือ115ครั้ง คำว่าชั้นฟ้าทั้ง7ถูกนำมาใช้7ครั้ง และคำว่าการสร้างชั้นฟ้าก็ถูกนำมาใช้7ครั้งเหมือนกัน คำว่าศรัทธาหรืออีหม่านโดยไม่มีสัมพันธการถูกนำมาใช้ทั้งหมด25ครั้ง เช่นเดียวกับคำว่าการปฏิเสธศรัทธาหรือกุฟถูกนำมาใช้เท่ากัน คำว่าสกาดถูกนำมาใช้32ครั้ง ขณะที่คำว่าบารากะหรือความจำเริญนั้นถูกนำมาใช้32ครั้งเช่นกัน วลีของผู้มีคุณธรรมอย่างแท้จริงถูกนำมาใช้6ครั้งแต่คำว่าคนเลวทรามถูกนำมาใช้เพียงครึ่งหนึ่งคือแค่3ครั้ง มนุษยชาติถูกนำมาใช้65ครั้งส่วนขั้นตอนต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการสร้างมนุษย์โดยทั้งหมดถูกนำมากล่าว65ครั้งเช่นกันคือดิน17ครั้งหยดของอสุจิ12ครั้งเอมบริโอ6ครั้งก้อนเลือด3ครั้งกระดูก15ครั้งและก้อนเนื้อ12ครั้งรวมเท่ากับ65ครั้ง